Touch to Print แค่แตะก็ช่วยให้งานพิมพ์ในสำนักงานเป็นเรื่องง่าย ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทาง HP นำมาติดตั้งในเครื่องพิมพ์หลายรุ่นค่ะสำหรับ Touch to Print นั้น ที่ผู้ใช้สามารถปริ้นเอกสารจากเครื่องพิมพ์ในบ้าน หรือสำนักงานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเปิด notebook หาไฟล์ สั่งปริ้นโดยเทคโนโลยีดังกล่าวนี้ ผู้ใช้สามารถเปิดไฟล์ที่ต้องการผ่านสมาร์ทโฟน แล้วนำไปแตะเข้ากับเครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์เอกสารออกมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยขั้นตอนที่ง่ายดายค่ะ เพียงแค่สมาร์ทโฟนของเพื่อนๆ รองรับการทำงานของ NFC โดยที่ Touch to Print จะสนับสนุนการทำงานร่วมกับปรินเตอร์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น OfficeJet หรือว่าจะเป็น OfficeJet Pro ด้วยการตั้งค่าการใช้งานบนสมาร์ทโฟน และเครื่องปริ้น HP ดังต่อไปนี้ค่ะ โดยขั้นแรกให้เพื่อนๆทำการเปิดการทำงานของ NFC บนสมาร์ทโฟน หากถ้าเป็น Android OS ก็ให้เข้าไปที่ Setting และไปที่โหมด Data Media Share จากนั้นก็ทำการเลือกที่ NFC ข้อ 2 ก็ให้เพื่อนๆเปิดเข้าที่แอปพลิเคชัน HP ePrint จากนั้นทำการเลือกไฟล์เอกสารที่ต้องการจะจัดพิมพ์ออกมา ซึ่งถ้าหากเป็นเอกสารก็ให้เพื่อนๆแตะไปที่ไฟล์ค่ะ ข้อ 3 ให้เพื่อนๆเลือกไฟล์หรือว่าข้อมูลที่ต้องการ เช่นเป็นเอกสารทั่วไป ก็ให้เลือกที่ Document จากนั้นก็ทำการเปิดไฟล์ที่ต้องการปริ้น ข้อที่ 4 ในส่วนนี้สามารถทำการเลือก Preview ไฟล์ได้ ในกรณีที่เก็บไฟล์ไว้บนคลาวด์อาจจะต้องใช้เวลาในการเชื่อมต่อเล็กน้อยค่ะ ข้อ 5 เมื่อแตะไปที่ Preview แล้วก็จะปรากฏรายละเอียดของเอกสารให้เห็นในทันที สำหรับข้อที่ 6 นั้นให้สังเกตที่แถบด้านล่างของหน้าจอค่ะ หากปรินเตอร์ดังกล่าวอยู่ในระยะของการทำการของสัญญาณ และรองรับการทำงานของ Touch to Print ก็จะปรากฏรุ่นและรายละเอียดของการเชื่อมต่อให้เห็นอย่างชัดเจน สำหรับในข้อที่ 7 นั้น ก็ให้เพื่อนๆนำเอาสมาร์ทโฟนไปแตะที่เครื่องปรินเตอร์ได้ทันทีค่ะ จะส่วนใดก็ได้หรือว่าจะเป็นจุดที่มีสัญลักษณ์ของ Touch to Print ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ด้านหน้าตัวเครื่องที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนค่ะ และในข้อที่ 8 ปรินเตอร์ก็จะรายงานการเชื่อมต่อ Connect to Mobile Device ปรากฏขึ้นบนหน้าจอค่ะ และในข้อที่ 9 นั้น บนแอปพลิเคชัน HP ePrint ก็จะแจ้งว่า Your job has to be sent เมื่อส่งไฟล์ไปยังปรินเตอร์ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ และในข้อที่ 10 นั้น ตัวเครื่องก็จะทำการพิมพ์ โดยจะใช้เวลาเล็กน้อย และพิมพ์เอกสารที่ต้องการให้ทันทีค่ะ